โอ้ยเลิศสะแมนแตนเลยพูดนะ ชูชิ ชูชิฟรีอีกแล้วโบยเลิศเลิศเลิศไปเรียกเอาตั้งแต่อันแพงๆอันเป็นตะเสบบ่ เลิศสะแมนแตนเลยหิมะบัดที่นี่มาลุยพี่น้องพี่ น้อง ของฟรี ของฟรีก็มีในโลกโบยเลิศสะแมนแตนเลย ก่อนเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพลอยพลอยก็เขียดมันร้องอ้อยอ้อย ละงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้าแม่ดอกสโน บ้านนา มานั่งกินอหย่างนี้บ่อะไรจะไปแต่เลยอันนี้ก็คือชูชิ วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุมสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่โบ ยเลิศสมัยกันโอ้มันหนักมันหนัก ชูชิถาดยักษ์ถาดใหญ่ถาดหลวงโบ ยเลิศสมัยแต่เลยหิมะมาที่นี่มาลุยน้ำกันพี่น้อง มามามาลุยกันลุยกัน มาสิมามาลุยกันลุยกันออกมาลุยออกมาลุย มาลุยชูชิวาซาบิกับยายชมภู ชี้เท่านี้จ้ะพี่น้องสุขุสุคนอ่างแก้วเปล่าอันนี้ก็คือแบบว่าแก้วเปล่า <laughs> โบยแก้ว มีแต่แนวใหญ่ๆนั่นคือสีใหญ่เนาะอันนี้เป็นน้ำ อันเป็นน้ำนมช็อกโกแลต ไอติมนะช็อกโกแลต milk ไอติมปั่นรู้เลยสแมนแตนเลยเทเลยเนาะโบย เต็มแก้วเลยค่ะ เต็มแก้วเลยเอาแบบว่าพอให้มันเต็มจากหน่อยสิใส่หนังสิใส่วิปครีม มันเป็นวิกผมเลยวิปครีม shake ก่อน shake วิปครีมก่อน shake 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 แล้วก็สิบีบใส่ มันสิบีบใส่ได้บ่เนาะน่ะ นี่ว่าพุ่งสติเดี๋ยวเอาลงมาก่อนเดี๋ยวว่ามันสูงไปปวดเอาลงมาบ่แกมองเห็นบ่ บ่เลยมันแต่เลย โอ้ปากนี่ปากเหี่ยวคือเก่า <laughs> เนาะบีบใส่เลยใส่เยอะใส่เยอะชอบเยอะใส่เยอะแบบว่าลดความอ้วน โบย ว่ามันจะหลวด พุ่นนะ เลิศสมันแตนเลย วิปครีมนะคะอยากกินเยอะก็ใส่เยอะอยากกินน้อยก็ใส่น้อยก็ปิดยากจัง ปิดยากพูดเด้อ นี่วิปครีม หรือหลอดเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาหลอดก่อนมาแล้วจ้ามาแล้วหลอดหลอด พ่อใหญ่หลอด พ่อใหญ่หลอดมาแล้วนี่ เชียดจังเลยจ้ะพี่น้องสุขุสู้คนดูดกันจักหน่อยกันเดี๋ยวเพิ่มดูดเอาตักเอากินวิปครีมก่อน อันลดความอ้วนพี่น้องเอ้ยล่ะผู้ใดอยากผอมใครอยากผอมต้องกินวิปครีมเยอะๆเบอร์เลยจะไม่จันเลย ลดความอ้วนนะคะ ตกชั้นเนาะ แซ่บ ผู้ใดอยากสวยอยากใส อยากหน้าขาวเป็นสิวเป็นฝ้า รอยตีนกา เนี่ยเป็นรูขุมขนเนี่ยผู้ใดอยากหายอยากสวยเหมือนยายชมพู add ไลน์มันเลย add ไลน์ให้เห็น เจอตัวเป็นๆก็ยายชมพูบ่เลยสำคัญเลยคุณอ่ะเบอร์มีแต่แนวใหญ่ๆอย่าลืม add ไลน์มานี่ add ไลน์มาซื้อครีมซื้อครีมแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊ะโพะบ่ผู้ใดอยากสวยอยากใสหน้าขาว ซื้อครีมมา add ครีมมาแฟนคลับถามว่าอันที่เป็นห่อเนี่ย ห่อเหลืองๆเนี่ยมันคืออะไรมันจะเป็นอันเป็นไข่มันรู้ไข่อะไรเนี่ยไหม ไข่ปลาหรือไข่กุ้งไม่ไข่กบไข่เกียดไข่อึ่งไม่รู้เนี่ยเป็นไข่สี แดงๆเนี่ยแล้วก็มันจะเป็นอันซีฟู้ดอยู่ข้างในแล้วก็เป็นข้าวอยู่ข้างใน เป็นห่อทองไง ห่อทองห่อทอง อันนี้ก็ใช่ละนี่ เดี๋ยวก่อนนะคะขอนี่ก่อน นี่ เราใส่เลยนะคะ นี่ใส่เลยค่ะ เลิศ ไปส่งครีม ไปส่งครีมแฟนคลับสั่งครีม ก็เล่นวดไปเอาอ่ะ ซูชิ อยู่ร้านน้องกันไทย ฟรี ไม่เป็นร้านน้องไทยหรอกร้านที่น้องไทยเห็นงานเพิ่นเป็นผู้จัดการอยู่หันนะ ไปเลือกเอาแม่ที่รักไปเลือกเอาจะเอาแบบไหนกินแบบไหนจะกินอันถูกกินอันแพงจะกินอันแซ่บอันบ่แซ่บเลือกเอา เลือกมา ฟรีเน้นฟรี ลูกสาวเป็นผู้จัดการอยู่หัน แซ่บ วาซาบิ ใส่วาซาบินะ ข้าวเห็นบ่ข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวบุ้ง โอ้ โอ้ แล้วน้อง ซูชิวาซาบิ โอ้ กินยาก มันแซ่บ เพียวๆเลยนะ บ่เอาผสมซอส แล้วแต่มันแต่เลย เดี๋ยวไปตะเกียบมาแป๊บนึงมาแล้วมาแล้วเป็นตะเกียบ นี่จะมาคีบนี่ นี่ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนกับอันเนี่ยก็ล่ะ กับอัน เบคอนโอ้ยเบคอนอันเพิ่นอันนี้ก็แครอทแครอทแครอท ครับ ท่านครับว่า ยาย ทาแป้งเลยทำไมหน้าขาวจัง ไม่ได้ทาแป้งทาครีม ครีมที่เจ้าของรีวิวเนี่ยแล้วก็ทาครีมกันแดด ทาลิปสติก เท่านั้นจบ หน้าขาวมันไม่ค่อยจะสั่นเลยเอ้าถ้าครีมมันดีเนาะ ครีมมันดีมาท่าหน้า ถ้าหน้ามันก็หน้าขาวเนาะสิวฝ้าหาย แม่ก็นี่หน้าดำคิมิ ไม่ได้ใส่ครีมเพราะมาใส่ครีมหน้าขาวเลยมั้ย เหมือนไม่ค่อยจะสั่นเลยสั่นเอาไปไว้ก่อน ไม่ค่อยจะสั่นใส่ตาดำ เบาเลยจะไม่ตัดเลย นี่เป็นสไลด์ หลุด ผมกัน วาซาบิใส่นู่นวาซาบิ เดี๋ยว เอา ไม่ค่อยจะใส่กินซูชิวาซาบิ เลิศ ผมแต่ง วางไว้เหนียว มาแข่งกันฝัน ต่อก็มองไม่เห็นพวกเจ้า มองไม่เห็นความงามพวกเจ้า นี่เป็นแบบ ไอติมช็อกโกแลตนมปั่น ปั่นเอง มีแหงของยางอยู่ หวาน มันเลิศ แฟนคลับบอกว่ายายทำไมอันชูชีอันใหญ่จัง ปูต่างประเทศเขาเฮ็ดแต่อันใหญ่ๆเนาะมีแต่แนวใหญ่ๆ